น่าสงสารเลยนะคะ
ใช่
คุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องใหญ่นะคะเพราะว่าบุคคลที่เขารู้สึกว่ายาบ้ายาเสพติดมันทำลายสังคมอันนี้พวกเราเห็นตรงกันหมดเลยแต่คุณพ่อท่านนี้เกลียดยาบ้าเข้าไส้เลยสุดท้ายจำใจต้องจบชีวิตลูกเมียสองศพเดี๋ยวจะกลับมาติดตามเรื่องนี้กันพี่ต้นรวบรวมข้อมูลแล้วแต่ว่าตอนนี้ติดตามสิ่งดีๆกันก่อนค่ะ
อืม ครับ ครับ
เอาละค่ะช่วงนี้นะคะเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกพอเหงื่อออกปั๊บกลิ่นตัวเหม็นอับเหม็นคาวเหม็นเค็มมาเลยค่ะพอเหงื่อออกแล้วมันมีอาการคันคนขึ้นเป็นตุ่มขึ้นเป็นเม็ดคันบางคนเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะหรือบางคนเนี่ยมันเป็นแพ้ภูมิผิวหนังแล้วมันขึ้นตุ่มเม็ดคันวันนี้การที่เราอาบน้ำอ่ะเราใช้สบู่ธรรมดามันไม่พอนะคะมันต้องเป็นสบู่สมุนไพรที่มันแก้ผิวหนังอักเสบลดอาการคันผดผื่นและดับกลิ่นตัวได้ดีและวันนี้เราเลือกมาให้อยู่ในก้อนนี้แล้วค่ะกับสบู่สมุนไพรสุขสกินที่อัดแน่นด้วยสมุนไพรสดสกัดเข้มข้นคุณผู้ชมวันนี้ขนาดพี่พรเนี่ยแหละค่ะเขารู้จักคนอยู่คนหนึ่งอะนะคะคนนี้เป็นหนังอักเสบตรงบริเวณไหล่หนักมากนี่คือภาพที่เขาดีขึ้นแล้วหายขึ้นแล้วจากการใช้ต่อเนื่องเป็นเวลาสิบสี่วัน ใครก็ตามนะคะที่มีปัญหาผิวลอกจัดๆแล้วมันขึ้นเป็นตุ่มเม็ดคันบางทีจากไม่ทราบสาเหตุหรือจากแพ้ภูมิผิวหนังตัวเองเอาสบู่สูตรนี้ไปใช้คุณผู้ชมสิบสี่วันนี่คือผลลัพธ์หลังจากการใช้เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะสบู่ธรรมดาไม่พอแล้วต้องเป็นสมุนไพรสดสกัดแก้ปัญหาผิวคันผดผื่นลดกลิ่นตัวเหม็นอับแล้วลดอาการคันต้องสบู่สุสกินค่ะซึ่งวันนี้นะคะปกติคุณผู้ชม ก้อนใหญ่ๆก้อนหนึ่งเนี่ยนะคะหกสิบกรัมเนี่ยเราขายก้อนละสามร้อยเก้าสิบบาทคุณผู้ชมกลมๆคือก้อนละสี่ร้อย สี่ก้อน หนึ่งพันหกร้อย ย้ำนะคะปกติสี่ก้อน หนึ่งพันหกร้อย นะคะแปดก้อน สามพันสองร้อย ไปแล้วนะคะแปดก้อนแบบนี้ สามพันสองร้อย แต่วันนี้คุณผู้ชมคะเราจะให้แปดก้อนยังไม่พอแถมเบิ้ลไปอีกแปดก้อนเป็นสิบหกก้อนและยังไม่พอคุณผู้ชมแหวนเพชรในมือแบบนี้ขออนุญาตแถมเพิ่มให้สำหรับคนที่โทรเข้ามาทันในรายการอยู่ขณะนี้นะคะสวยงามมากเลยคุณผู้ชมให้ไปอีกหนึ่งวงราคาเต็ม สามพัน ก็ไม่ต้องจ่าย สองพัน ไม่เอาพันเดียวก็ไม่เอาปกติมาเต็มที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทวันนี้ลดไปอีกสองร้อยบาทเอาไปเลยเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทจำกัดหนึ่งร้อยเซตโทรด่วนค่ะศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ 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 หนึ่งย้ำเบอร์โทรนะคะศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ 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 หนึ่งหรือ add ไลน์มาเลยสแกน คิว อาร์ Code ขวามือนี้นะคะ แอท ดิว ดี Direct นะคะคุณผู้ชม วันนี้นะคะโปรดีมากมีแค่ร้อยชุดเท่านั้นนะคะโปรดีที่สุดเลยเพราะปกติก้อนหนึ่งไปซื้อมีสี่ร้อยแล้ววันนี้เอาไปเลยปกติจะมีก้อนเล็กก้อนน้อยก้อนใหญ่วันนี้ให้ก้อนใหญ่ทุกอันเอาไปใช้เต็มที่หนึ่งปีเต็มคุณผู้ชมลิปสติกเนี่ยเป็นตัวแทนคราบฝังลึกที่มันล้างออกยากแล้วนี่คือน้ำปลานี่ความคาวความเค็มใครมีปัญหากลิ่นตัวเหม็นคาวเหม็นเค็มแบบน้ำปลาฟอกสดกลางรายการขออนุญาตนะคะขออนุญาตนี่คือสบู่ SUK Skin นะคะสมุนไพรอัดก้อนฟองแน่นเยอะมากใครมีกลิ่นตัวเหม็นนะคะให้ใช้สูตรนี้ไปเลยนะคะมันดับเอาอยู่กลิ่นแก่กลิ่นคาวกลิ่นเค็มเนี่ยเอาอยู่เลยแล้วยิ่งฟอกยิ่งใสยิ่งฟอกยิ่งผ่องคุณผู้ชมดูนะใสไหมพองไหมมันพองเนี่ยเห็นเส้นเลือดเลยเนี่ยแป๊บเดียวเองเนี่ยพองเห็นเส้นเลือดนี่รายการสดๆนะคุณผู้ชมนะไม่มีตัดต่ออะไรหนึ่งสองสาม ชัดไหมคะ คนละเรื่องเลยนะคะใสเห็นเส้นเลือดเขียวแบบนี้เลยเพราะอะไรมะขามมะหาดมะนาวมะละกอใส่ไปหมดอะไรที่ช่วยให้มันใสอะไรที่มันให้พองให้มันขาวแล้วคุณผู้ชมดูกรรมวิธีนะคะเราต้มใส่หม้อแบบนี้เราใส่น้ำมันมะกอกน้ำมันมะพร้าวใส่แต่ของดีเข้าไปนะคะสมุนไพรไม่ได้ใส่อย่างสองอย่างใส่ที่เกือบยี่สิบกว่าชนิดนะคะพวกกระเมงทั้ง พวกสมุนไพรเหงือกปลาหมอภูคาวทองพันช่างรางจืดรางจืดสมุนไพรตัวเด็ดขับพิษใครเป็นลมพิษขึ้นตุ่มเม็ดคันไม่ทราบสาเหตุเจอรางจืดเข้าไปสุดยอดยังมีภูคาวสำหรับคนแพ้ภูมิผิวหนังอีกทองพันช่างใครน้ำเหลืองเสียโดนยุงกัดนิดเดียวผู้ใหญ่เนี่ยโดนยุงกัดนิดเดียวคันไปหมดคันเรื้อรังคันอยู่นั่นน่ะแบบพี่หนุ่มสันติสุขคุณผู้ชมพี่หนุ่มสันติสุขมีปัญหาผิวคันเรื้อรังไม่ต่ำกว่าสามปีกลางคืนนอนไม่ได้เพราะว่าสบู่ที่ใช้มันแห้งเกินไปอาบปุ๊บผิวมันเป็นสะเก็ดเลยผิวมันเป็นลอกเลยเกาทั้งคืนไม่ได้นอนพอเกายิ่งคันคันเป็นแผลเป็นตุ่มอีกพี่หนุ่มต้องใช้สูตรตัวนี้ค่ะเพราะเขามีตัวภูคาวทองพันช่างแก้พวกน้ำเหลืองเสียรางจืดภูคาวอย่างเงี้ยดีมากแม่นกบอกสะใจแม่อาบน้ำล้างหน้าสระผมโชว์ไปเลยเพราะหนังหัวแม่ลอกขึ้นเป็นสะเก็ดแล้วไอ้ตรงขาแม่นะคือแม่โดนยุงกัดตุ่มเดียวลามแล้วคันอยู่จุดเดียวไม่รู้จุดนี้มันเป็นยังไงเกาอยู่จุดเดียวอาบแรกจะรู้สึกว่าลดอาการคันอาบต่อเนื่องเป็นประจำมันจะผ่องขึ้นใสขึ้นแล้วที่สำคัญคือมันดับกลิ่นตัวดีมากวันนี้ใครใช้อะไรมาไม่หายใครเอาชุดนี้ไปใช้คุณจะไม่คันไม่เกาไม่เป็นแผลเหมือนเดิมเอาชุดนี้ไปใช้ตรงไหนกระดังกระดำคอดำขาหนีบดำรักแร้ดำเอาสูตรนี้ไปเลยใครอยากจะลดปัญหากลิ่นตัวเอาสูตรนี้ไปอาบวันนี้ไม่มีก้อนเล็กก้อนน้อยมีแต่ก้อนใหญ่ปกติซื้อข้างนอกก้อนหนึ่งกับสี่ร้อย แปดก้อน สามพัน กว่าบาทแล้ววันนี้ซื้อแพ็คหนึ่งแปดก้อนแถมเบิ้ลไปเลยอีกแพ็คหนึ่งอีกแปดก้อน สามสี่พันไม่ต้องไปจ่ายวันนี้พันหนึ่งก็ไม่เอาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็ไม่เอาลดไปอีกสองร้อยคุณผู้ชมคะราคาดีที่สุดแต่โปรนี้ให้วันเดียวย้ำนะคะโปรนี้ให้วันเดียววันนี้ทั้งหมดเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทกดด่วนศูนย์ สอง หก หกหก ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง คุณผู้ชมคะตอนนี้สายแน่นมากนะคะตอนนี้สายแน่นมากๆนะคะหรือ add ไลน์มาก่อน แอท นิว ดี Direct แอท นิว ดี Direct นะคะสแกน คิว อาร์ Code ถ่ายรูปก่อนเลยค่ะคุณซีขึ้นเป็นสะเก็ดหนักมากที่หนังหัวสระผมอะไรก็ไม่หายิ่งสระหัวยิ่งลอกคุณผู้ชมเชื่อไหมพี่ซีเนี่ยเอาอันเนี้ยไปสระไม่ทันหมดแพ็คเลยปรากฏว่าไอ้หนังหัวลอกมันชุ่มชื้นขึ้นแล้วมันไม่ขยายวงอีกคนนึงคุณแพงตัวขาวนะแต่คอดำปีเลยเพราะอะไรน้ำหนักตัวเยอะแล้วมันไปฟอกคอไม่หมดตัวนี้มันมีตัวระเบิดขี้ไข่เจอมะขามเจอมะหาดเจอมะละกอเข้าไปคุณผู้ชมรีบนิดนึงนะคะวันนี้โปรโมชั่นที่ได้ไปนะคะคุณได้สบู่ก้อนใหญ่หกสิบกรัมปกติเนี่ยมันจะมาเป็นก้อนเล็กก้อนน้อยแต่วันนี้ให้ก้อนใหญ่ๆไปเลยค่ะใช้ไปเลยทั้งปีวันนี้นะคะให้แปดก้อนแถมแปดก้อนเอาไปเลยสิบหกก้อนค่ะใช้ได้อย่างต่ำปีครึ่งนะคะวันนี้ซื้อวันนี้อีกปีหน้าค่อยมาซื้อกันใหม่และยังไม่พอแถมแหวนเพชร ซี แซด สีทองสวยมากคุณผู้ชมเอาไปใส่ออกงานเอาไปใส่อะไรได้เลยนะคะทั้งหมดทั้งมวลให้แค่เฉพาะโปรดีวันเดียวราคาเต็ม ห้าหกพัน ไม่ต้องจ่ายจ่ายแค่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วกดด่วน ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ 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 หนึ่ง ย้ำเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ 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 หนึ่ง แอท นิว ดี Direct สแกน คิว อาร์ Code ขวามือนี้ได้เลยนะคะอย่าลืมนะคะของแท้จากทีวี Direct ค่ะ
เออแต่พี่เขาหน้าใสจริงนะ
เออ
มาเช็คดวงกันหน่อยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมวันนี้หมอขวัญบอกว่ามาพร้อมกันทั้งสิบสองราศีได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะเช็คดวงไปพร้อมๆกันกับหมอขวัญแม่นเวอร์